สวัสดีครับ วันนี้ผม MonDEV นะครับ วันนี้ผมจะมาใช้เกมบอก เป็นตัวแทนบอกความรู้สึกของผมนะครับ ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ เลยจะใช้เกมเป็นการบอกแทนนะครับ ขอเสด็จสู่สวรรครรลาลัย น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและร่วมถวายความอาลัย ข้าพระพุทธเจ้า MonDEV ผู้จัดการ Epic PB Thailand Game ผมรักในหลวงครับ ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป